สวัสดีค่ะ คนไทยทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในสหราชอาณาจักร แล้วก็กำลังสนใจที่จะสอบใบขับขี่นะคะ หรือว่า UK Full Driving License ก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา material ที่คิดว่าจะช่วยแนะนำหรือว่าจะช่วยทำให้เราเนี่ย ง่ายขึ้นในการที่จะไปสอบใบขับขี่นั่นเองค่ะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็คือทำขึ้นมาเพื่อที่จะรีวิวข้อสอบนะคะ ข้อสอบข้อเขียนสำหรับการไปสอบใบขับขี่นะคะอ่ะก่อนที่เราจะถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเกริ่นนิดนึงค่ะว่าใบขับขี่เนี่ยทำไมเราจะต้องมีใบขับขี่เนี่ยของในประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่าในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็คือรวมถึงประเทศเวลส์นะคะ ประเทศอังกฤษ สกอตแลนด์ แล้วก็นอร์เทิร์นไอร์แลนด์เนี่ยหรือว่าไอร์แลนด์เหนือเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมี driving license อันนี้เพื่อเป็นใบอนุญาตในการที่จะสามารถขับขี่ยานยนต์ในประเทศนี้ได้นะคะอ่ะก่อนที่เราจะสามารถที่จะมีใบขับขี่หรือว่า full driving license เนี่ยได้เนี่ยคือที่นี่เนี่ยเขาจะมี สอง อัน อันแรกเนี่ยก็คือจะต้องไปสมัครก่อนก็คือเป็น provisional license นะคะก็คือเป็นใบขับขี่ชั่วคราวจะมีสีเขียวนะคะเป็นบัตรสีเขียว รูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่ต่างกับ full driving license แบบที่เป็นถาวรเลยต่างกันที่สีนะคะ ซึ่งสีถ้าเกิดเป็นแบบถาวรแล้วได้เป็นเป็น full driving license แล้วเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะอ่ะแต่ว่าก่อนที่จะเป็นสีชมพูก็ต้องมีสีเขียวก่อนก็คือ provisional license นั่นเองค่ะ ซึ่ง คุณผู้ชมนะคะหรือว่าผู้ที่สนใจที่จะไปสอบนะคะใบขับขี่ก็ต้องมีตัวสีเขียว หรือว่า provisional license ตัวนี้ก่อนนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีถิ่นพำนักในสหราชอาณาจักร หก เดือนขึ้นไปนะคะ ก็สามารถที่จะขอได้นะคะ ก็คือจะขอทางออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะขออผ่านทาง post office ก็ได้ค่ะ ก็ไปรับนะคะ application form กรอกแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์นะคะ หรือว่าจะสมัครออนไลน์ก็ได้ที่เว็บไซต์ของ ดี วี แอล เอ นะคะ ซึ่งก็เป็น หน่วยงานที่กำกับดูแลเกี่ยวกับการขนส่งยานยนต์ในประเทศนี้นั่นเองนะคะ ก็คือย่อมาจาก Drivers and Vehicle Licensing Agency นั่นเองค่ะอ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไป ในเว็บไซต์ของเขานะคะ แล้วก็ทำการสมัครตัว L ก่อน หรือว่า Provisional License นั่นเองนะคะ เมื่อสมัครได้ตัว L แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปสอบนะคะ ข้อเขียนได้ ซึ่งการสอบที่จะ เตรียมตัวก่อนที่จะได้ Full Driving License เนี่ยต้องมีการสอบ สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของข้อสอบข้อเขียน ส่วนที่ สอง ก็คือจะเป็นส่วนของข้อสอบปฏิบัติ ต้องสอบข้อเขียนให้ผ่านก่อน ถึงจะมีสิทธิ์สอบข้อสอบปฏิบัตินะคะ ซึ่งในส่วนของข้อสอบข้อเขียนเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วน เช่นกันก็คือเป็นข้อสอบเป็น multiple choices นะคะ แล้วก็ข้อสอบที่เรียกว่า hazard perception คือส่วนที่ สอง ก็คือจะมีวิดีโอมาให้เราดู แล้วก็ให้เราดูว่าส่วนไหนเนี่ยที่มีน่าจะมีโอกาสที่เสี่ยงต่ออันตราย ก็ให้เราคลิกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนนั้นในลำดับต่อไป แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเราก็มาพูดรีวิวข้อสอบข้อเขียนก่อน ซึ่งก็จะมีหลายบทมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็จะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ alertness กันก่อน ซึ่งเป็นบทแรก ก็สำหรับในการสอนของเรานะคะ แล้วก็จะมาจากหนังสือเล่มนี้ อ่าโอเค ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายหนังสือทั่วๆไปนะคะ อันนี้ก็ราคา สิบสี่จุดเก้าเก้า ปอนด์นั่นเองค่ะ ก็ทุกอย่างที่จะเป็นข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยก็จะเอามาจากหนังสือเล่มนี้นะคะสำหรับใครที่คิดว่าอาอาจจะขี้เกียจอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฟังไปด้วยหรือว่า ดูดูภาพไปด้วยเนี่ยก็อาจจะช่วยให้เราจำข้อสอบได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็บางส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็อยากจะจดตามนะคะ ฟังแล้วอยากจะจดตามเพื่อจะได้เอามาทบทวนภายหลังเนี่ยก็เตรียมกระดาษปากกาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาพูดกันถึงบทแรกกันก่อนนะคะ บทแรกของการสอบข้อเขียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ alertness นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างบนท้องถนน นั่นเอง เราจะไปด้วยกันทีละข้อๆนะคะอ่าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ U-turn พูดถึงการ U-turn U-turn คืออะไร อ่ะก็คือการกลับรถง่ายๆ ถามว่า U-turn ต้องทำยังไงอ่ะในการ U-turn ข้อตอบตอบทันทีคำตอบตอบทันทีค่ะก็คือ look over your shoulder for a final check นะคะ ก็คือให้หันหลังกลับไปดูนะคะ หันหลังไม่ใช่มันไม่ต้องแบบหันแบบจนมันอันตรายอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แบบหันไปดูนิดนึงว่ามันมีอะไรที่ถ้าเกิดว่าเรายูเทิร์นแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายไหม เช่น มีมอเตอร์ไซค์กำลังมา หรือมีคนข้ามถนนไหม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเค ในภาษาอังกฤษก็คือ look over your shoulder for a final check นั่นเองค่ะ อ่ะ โอเค ข้อต่อไปนะคะก็คือถามว่าก่อนที่เราจะขึ้นสะพานเนี่ยต้องทำอย่างไร อืม when you approaching to the bridge เวลาขับรถมาขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ในความเร็วปกติตามที่เขากำหนดเนี่ย แล้วพอเราเห็นสะพานอยู่ข้างหน้า สิ่งที่เราควรทำคือเราควรจะต้อง slow down ก็คือขับให้ช้าลง เพราะอะไร เราต้อง slow down เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคือสะพานมันมีความชันขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ เราจะไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราขับด้วยความเร็วสูงเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าจะมีรถสวนมาหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ อ่า โอเค ข้อต่อไป ห้ามแซงกรณีใด คำว่าห้ามแซงในภาษาอังกฤษก็คือ not overtaking นะคะ overtaking หมายถึงว่าแซง ในกรณีใดเลยที่ห้ามแซงนะคะ อืม ตอบเลย Approaching a dip in the road. Approaching a dip in the road ก็คือหมายถึงว่าเวลาที่กำลังเข้าสู่ทางลาดชันนั่นเอง เพราะว่าคือเราอาจจะ control ความเร็วไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็คือห้ามแซงเลยก็คือเวลาที่ approaching to a dip in the road a dip คือทางลาดชันนะคะ โอเค ต่อไปอ่ะข้อนี้จะเป็นเป็นภาพนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นถนนแล้วก็จะมีลูกศรนะคะ ที่เป็นให้วกกลับเข้ามาทางซ้าย แล้วก็จะมีเส้นประข้างบน แล้วก็มีทางคล้ายๆกับทางแยกอย่างเงี้ย มันหมายถึงอะไร ถ้าเกิดหลายๆ คนที่เคยไปต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นลักษณะแบบนี้บ่อยๆ เวลาที่มีรถสองเลนสวนกันนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของการแซงกลับเข้ามาคำตอบก็คือ Overtaking traffic should move back to the left นะคะ Overtaking traffic should move back to the left ก็คือหมายถึงว่าเวลาที่เราจะแซง ไม่ได้หมายความว่าเวลาขับรถเนี่ยห้ามแซงเลยก็ไม่ใช่ เราสามารถแซงได้กรณีที่รถข้างหน้าเขาช้าช้ามากๆ แล้วมันเป็นสองเลนแบบนี้เราจำเป็นต้องแซงเขานะคะ เราก็สามารถแซงได้แต่ว่าจะแซงยังไง ก็คือแซงได้แต่ถ้าเกิดเห็นลูกศรนี้ปุ๊บเราต้องรีบกลับมาเข้ามาเลนเดิมของเรา เพราะว่าการที่มีลูกศรแบบนี้นั่นหมายความว่าในข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีjunction หรืออาจจะมีทางแยก หรืออาจจะมีเกาะมีเกาะกลางนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่รีบกลับเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะอ่าโอเค ข้อต่อไปเป็นเรื่องของโทรศัพท์ พูดกันถึงบ่อยมากเลยอะในข้อสอบของในในเกือบจะทุกข้อสอบไปจะต้องมีข้อเกี่ยวกับโทรศัพท์เพราะว่ามันอันตรายมาก มีอุบัติเหตุที่เกิดเกี่ยวเกิดขึ้นเกี่ยวกับการที่ใช้โทรศัพท์ระหว่างการขับรถบ่อยมากนะคะ ก็ถามข้อสอบถามว่าจะทำยังไงถ้าเกิดมีโทรศัพท์เข้ามา ระหว่างที่เรากำลังขับรถคำตอบง่ายๆเลยคือ ignore it ว่าจะเป็นภรรยาจะเป็นลูกจะมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าโทรศัพท์เข้ามาเราก็คือจะต้อง ignore it ก็คือหมายถึงว่าไม่รับนะคะ ignore it นะคะ ก็คือไม่รับโทรศัพท์เพราะว่ามัน illegal นะคะ ก็คือหมายถึงว่ามันผิดกฎหมายด้วยในการที่เราจะคุยโทรศัพท์ไปด้วยขณะที่เรากำลังขับขี่ยานยนต์ไปด้วยนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องรับโทรศัพท์นั่นเองอ่ะมาดูกันที่ข้อต่อไปค่ะ อาจจะเป็นรูปถนน แล้วก็มีเส้นสีเหลืองขีดขีดขีดขั้น ไม่ใช่ขีดขั้นสิขีดขวาง ขวางถนนไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยคืออะไร อันนี้เห็นบ่อยๆนะคะ เวลาที่เราขับมาในความเร็วค่อนข้างสูง เสร็จปุ๊บก็กำลังจะถึงสี่แยกอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีถนนแล้วก็มีเส้นเหลืองขวางถนนอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาเราขับผ่านมันก็จะกึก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 นิดนึง มันจะมีความนูนนิดนึงอะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นเรื่องของให้เราระมัดระวังการใช้ความเร็วก็คือ speed นั่นเองนะคะ ในคำตอบก็คือใช้คำว่า to make you aware of your speed นะคะ ก็คือให้ระวัง speed to make you aware of your speed นั่นเองนะคะอ่าข้อต่อไป ทำยังไงถ้าเกิดว่าเราเห็นไฟเขียวมันมันอยู่นานแล้ว สมมติเราขับรถมาอยู่เห็นแบบข้างหน้าเราว่าแบบโอ๊ยไฟเขียวมาแบบมาเร็วมากเราก็แบบตามรถคันหน้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเราคิดว่าเราจะต้องทันไฟเขียวอันเนี้ยแต่เราก็คิดว่าแบบเอ๊ะจะทันไหมเพราะว่ามันก็เขียวอยู่นานมากแล้วเนี่ยคำตอบคำถามก็จะมีถามค่ะว่าเราควรจะทำยังไงคำตอบก็คือ เตรียมตัวหยุดรถนะคะ be ready to stop ก็คือเตรียมตัวหยุดรถ be ready to stop นะคะอ่ะต่อไป แล้วก่อนจะหยุดล่ะ ก่อนจะหยุดรถทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องทำอะไร ไม่ใช่เฉพาะเวลาที่เรากำลังจะเตรียมหยุดไฟแดงนะคะ คือหมายถึงว่าเตรียมหยุดทุกอย่างนะคะ จะต้องทำอะไรนะคะ ตามข้อสอบเนี่ยคำตอบของมันก็คือ check the mirrors นะคะ ต้องดูกระจกทุกครั้งนะคะ คือ use the mirrors or check the mirrors mirrors เติม s ด้วย ก็คือหมายความว่าเราต้องเช็คนะคะ เช็คทุกๆกระจกเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจกข้างกระจกตรงกลางหน้ารถอะไรก็แล้วแต่ต้องเช็คหมดนะคะ เพราะว่าเราต้องคอยดูว่ามันมีอะไรที่จะเกิดขึ้นที่จะเป็นอันตรายจากการหยุดรถของเราด้วยหรือเปล่านะคะอ่ะข้อต่อไป เกี่ยวกับเรื่องของรถใหญ่นะคะ ก็ในข้อสอบก็จะถามว่า ถ้าเกิดเราตามหลังรถใหญ่เนี่ยทำไมต้องเว้นระยะห่างอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะรถใหญ่หรอกจริงๆมันก็คือจะเป็นรถทุกชนิดนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เขาจะเน้นรถใหญ่เพราะอะไร เพราะว่ารถใหญ่เนี่ยบางทีมันมันมีการ obstruct สายตาเราคือมีการแบบว่าทำให้เรามองไม่เห็นหรือว่าแบบอาจจะไม่เห็นในส่วนที่มันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะถามเรานะคะ เหตุผลที่ทำไมเราต้องเว้นระยะห่างคำตอบก็คือว่าเพื่อที่จะให้คนขับรถคันใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมองเห็นเราจากกระจกนะคะคำตอบในภาษาอังกฤษก็คือ you allow the driver to see you in the mirror นะคะก็คือ you allow the driver to see you in the mirror นะคะก็คือเราเนี่ยสามารถทำให้คนขับรถที่อยู่ข้างหน้าเรา ที่ขับรถคันใหญ่เนี่ยเห็นเราอยู่ข้างหลังในระยะห่างที่ไกลพอที่เขาจะเห็นเราจากในกระจกได้อ่านะคะก็นี่คือคำตอบอ่าต่อมา ถ้าเกิดว่าเราเห็นอันตรายข้างหน้าทำไมต้องมองกระจกด้วยเออสมมติข้างหน้าเราเห็นว่ามันอาจจะมีเหตุแบบว่ารถชนกันหรือว่าแบบมีเหตุแบบเพลิงไหม้หรืออะไรแบบนี้อันนี้คือ just in case คือแบบมันอุบัติเหตุมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคะในคำถามเขาก็บอกว่าเราจะต้องมองกระจก แล้วคำถามก็คือว่าทำไมเราจะต้องมองกระจกด้วยอ่าคำตอบก็คือเพื่อที่ประเมินว่ารอบข้างเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดเราตัดสินใจที่จะทำอะไรนะเช่นเราตัดสินใจจะหยุดรถเราตัดสินใจที่จะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายยูเทิร์นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ ให้เราประเมินสถานการณ์จากการที่มองกระจกนี่คือคำตอบนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยคำตอบก็คือจะตอบว่า to assess how your actions will affect following traffic นะคะ ก็คือ to assess how your actions will affect following traffic นะคะ เหมือนเหมือนสอนภาษาอังกฤษมาอ่ะ <laughs> คือที่จำเป็นจะต้องพูดภาษาอังกฤษไปด้วยเนี่ยเพราะว่าข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะได้ทำความเข้าใจแล้วก็จะได้จำคำตอบนี้ไปตอบเวลาที่เราจะไปสอบข้อเขียนได้นะคะ To assess assess คือ A S S E S S เนี่ยแปลว่าประเมินนะคะ ก็คือแปลว่าเราจะต้องประเมินสถานการณ์ ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะคะ แต่เราจะต้องมองกระจกก่อน หลังจากที่เราเห็นอันตรายอยู่ข้างหน้านะโอเค ข้อต่อมา ถ้าเกิดว่าสมมติเราขับอยู่เราจะเลี้ยวขวา แต่ปรากฏว่ามีรถบังทำให้เรามองไม่เห็น เราจะต้องทำยังไงนะในข้อข้อสอบข้อสอบจะมีถามแบบนี้คำตอบก็คือ stop and then move forward slowly and carefully for a clear view ก็คือคำตอบก็คือ stop and then move forward slowly and carefully for a clear view ก็คือหมายถึงว่าเราต้องหยุดรถแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนไปช้าๆข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะค่อยๆเห็นทางที่มันเคลียร์หมายถึงทางที่เราเห็นแบบมั่นใจแล้วว่ามันไม่มีรถหรือไม่มีอันตรายใดๆนะก็คือหยุดแล้วก็ค่อยๆไปนั่นเองนะคะ ในข้อสอบในคำตอบเนี่ยเขาจะมีแบบตัวหลอกอย่างเช่นบอกว่าแบบให้ออกไปเลยโดยไม่ต้องระมัดระวังอะไร หรือว่าแบบมีแบบว่าเนี่ยให้คนที่ทางที่เดินเท้าอยู่บอกเราว่ารถมันมีมันมีไหมรถว่างไหมไปได้หรือยังอะไรเงี้ยคือไม่ใช่เลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือว่า stop and then move forward slowly and carefully for a clear view นะคะให้ตอบข้อนี้นั่นเองอ่ะโอเค ข้อต่อมา จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าแขวนของเอาไว้ที่กระจกหน้ารถอ่ะเราจะชอบเห็นใช่ไหมแบบว่ากระจกหน้ารถอะไรเงี้ยอยากจะเอาตุ๊กตามาแขวนอะไรแบบเนี้ยอืมมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือ your view could be obstructed นะคะ obstruct obstruct เติม ed obstruct ตัวนี้หมายถึงว่าเป็นอุปสรรคขัดขวางก็คือมันจะมาขัดขวาง vision ของเราก็คือมุมมองของเราทำให้เราอาจจะมองเห็นกระจกข้างหน้าไม่ชัด หรือว่าวิสัยทัศน์ข้างหน้าของเราไม่ชัดทำให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ข้อต่อมา ถ้าเกิดขับรถอยู่บนมอเตอร์เวย์แล้วเกิดง่วงทำยังไงอ่ะถ้าเกิดง่วงขึ้นมาก็คือจะต้องกินกาแฟไหม หรือว่าจะเปิดเพลงให้ดังขึ้น หรือว่าจะแบบอะไรยังไงอ่ะคำตอบก็คือว่าให้ออกจากมอเตอร์เวย์นะคะ ออกจากมอเตอร์เวย์แล้วก็หยุดในที่ที่ปลอดภัย ก็คือภาษาอังกฤษก็คือบอกว่า leave the motorway and stop in a safe place นะคะ ให้ leave the motorway and stop in a safe place นะคะ ก็คือให้ออกจากมอเตอร์เวย์แล้วก็ให้หยุดรถในที่ที่ปลอดภัยนั่นเองค่ะอ่ะ ข้อต่อมา ทำไมต้องเปิดไฟพอเริ่มมืด อ่ะเริ่มจะเห็นว่าที่นี่แบบสักแบบ ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยสักสักแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้ว หรือใกล้ๆจะตกดินแล้วอะไรแบบนี้เริ่มมืดแล้วเขาเริ่มเปิดไฟกันละเพราะอะไรนะคะคำตอบก็คือว่า so other can see you more easily ทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นเราง่ายขึ้นนะคะ จะได้ลดอุบัติเหตุ สังเกตนะคะว่าประเทศนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุเลยไม่เหมือนกับบ้านเราที่แบบมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจะมีมีความ strict เกี่ยวกับเรื่องของกฎจราจรนะคะ แล้วก็ strict ในหลาย ๆ เรื่องก็ขอให้ระวังด้วยเมื่อเราได้ไปขับขี่จริงๆแล้ว แล้วเราไปขับจริงๆเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะข้อต่อไป พูดถึงเรื่องถ้าถนนลื่นเราจะหยุดกระทันหันต้องทำยังไงอ่ะถนนลื่นจะหยุดกระทันหันต้องทำยังไงคำตอบต้องจับพวงมาลัยทั้งสองข้าง ในในคำตอบข้อนี้เขาจะมี choice ที่บอกว่าให้แบบเหยียบเบรกไปด้วย แล้วก็ดึงเบรกมือไปด้วย ไม่ใช่ข้อนั้นนะคะ จะต้องจับพวงมาลัยทั้งสองข้างนะ ไม่ใช่เบรกแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่พวงมาลัยไม่ได้จับไม่ได้นะคะ เวลาถนนลื่นแล้วต้องการจะหยุดกระทันหัน เราต้องจับพวงมาลัยทั้งสองข้างเพื่อที่จะ control ทิศทางของรถ ภาษาอังกฤษก็คือบอกว่า keep both hands on the steering wheel นะคะ ก็คือจับมือมือทั้งสองข้างต้องจับอยู่บนพวงมาลัยให้มั่นคงนั่นเองค่ะอ่ะแล้วก็จะมีเรื่องของการใช้โทรศัพท์อีกแล้ว ถามเรื่องของการใช้โทรศัพท์อีกแล้วนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะใช้ handheld mobile ได้ อืม เราสามารถที่จะใช้โทรศัพท์เนี่ยยกขึ้นมาระหว่างขับรถตอนไหนได้บ้าง คำตอบคือ when suitably parked ก็คือเวลาที่เราได้จอดรถอย่างแบบโอเคแหละ ถึงจะสามารถใช้โทรศัพท์ได้เห็นไหมคะว่าเขาจะไม่ให้เราใช้โทรศัพท์ระหว่างขับรถเลยนะแทบจะไม่ให้เลยไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามนะคะอ่าโอเค ข้อต่อมา อะไรที่เบี่ยงเบนที่สุดเราที่สุดในขณะขับรถ อืมคำตอบง่ายๆ อีกแล้วก็คือ using a mobile phone ก็คือการใช้โทรศัพท์ระหว่างการขับรถเนี่ยเน้นมาก อันนี้คือจะเป็นข้อสอบจริงนะคะ คือเป็นอยู่ใน material ที่มาจากหนังสือเล่มนี้อีกแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์อีกแล้ว เขาถามหลายข้อมาก ๆ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องออกแน่นอนนะคะ
คือล้อยางหักสุดเลย
หักได้เยอะทางนี้โล่งโล่ง
ไป เอาไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไอ้หนุ่มน้อยครูเสียวแทนเองเออ
ไปเลยไปเลยกัน คือล้อคือล้อ
คืนล้อเดี๋ยวบอกให้คืนล้อ
คือล้อ
ขับออกมาจากที่จอดรถ โดยที่มีรถเนี่ยจอดอยู่หลังเราเนี่ย เราจะต้องทำอะไร คำตอบเลยก็คือบอกว่า check both interior and exterior mirrors นะคะ คือเช็คทั้งกระจกข้างแล้วก็กระจกหน้านั่นเองนะคะ
อาจารย์
เด็กบอกให้คืนล้อ
คือล้อขายาวยาวมายาว
มันมีอะไรไหมแบบว่าเราจะชนไหมจะจะมีรถที่กำลังขับสวนมาหรือว่ารถที่ผ่านเข้ามาไหมอะไรแบบนี้ค่ะนะคะอ่า ข้อต่อมา ถนนแคบๆจะขับแซงรถจักรยานยังไง อ่ามันก็จะมีแบบว่า ไม่ใช่แค่จักรยานถ้ามันมีคนเดินในทางแคบหรือว่ามีม้ากำลังอ อยู่ข้างหน้าเราแล้วเราเราต้องการจะแซงเราจะทำยังไงนะคะก็จะมีแบบคำตอบหลอกเช่นแบบขับเร็วที่สุดอะไรเงี้ยขับใกล้ที่สุดอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยคำตอบก็คือว่า you have to leave plenty room as you pass ก็คือหมายถึงว่า จะต้องให้ระยะห่างนะคะ ที่เยอะพอสมควรก็คือเยอะนะคะเท่าที่จะเยอะได้นะคะอย่างเหมาะสม ในระหว่างที่เราขับผ่านไปก็คือ leave them plenty of room นะคะ room ก็คือระยะห่างให้มากที่สุดในระยะที่ when you when you um, as you pass คือในระยะในขณะที่กำลังขับผ่านนะคะ โอเค ข้อต่อมา ถ้าเกิดว่ารถเนี่ยที่มีลำโพงรับโทรศัพท์อัตโนมัติเดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่เนี่ยเขาจะมีรับโทรศัพท์ได้เลยในรถอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะต้องใช้โทรศัพท์อย่างไรอ่ะถามเรื่องโทรศัพท์อีกแล้ว นะคิดว่า ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันมีอัตโนมัติแบบว่ารับโทรศัพท์ลำโพงขึ้นมาแล้วก็ขับไปสิแล้วก็คุยไปสิอย่างเงี้ยได้ไม่ได้นะคะต้อง find a safe place to stop ก็คือต้องหาที่ที่ปลอดภัยเพื่อที่จะหยุดก่อนที่ก่อนที่จะใช้โทรศัพท์ต่อนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาถ้าเกิดเราขับรถอยู่แล้วเราหลงในถนนเนี่ยเราต้องทำยังไง นะ คำตอบก็คือว่า turn into a side road stop and check the map turn into the side road ก็คือ ให้หาที่จอดที่ปลอดภัยที่ไหล่ทางก่อนนะคะหยุดรถแล้วก็ค่อยดูแผนที่นะคะมันก็จะในข้อสอบก็จะมีแบบคำตอบลวงเช่นว่าแบบ um, check the map and then stop อะไรเงี้ยคือไม่ใช่คือเราไม่ควรจะทำอะไรเลยระหว่างที่แบบขับรถหรืออะไรแบบนี้นะคะคือเราต้องต้องหาที่ที่ปลอดภัยเพื่อหยุดก่อนแล้วค่อย check the map นะคะโอเค ต่อมา ตอนไหนที่ ที่ นึกถึงแผงหน้ารถของเรานะคะสมมติเรานั่งอยู่ข้างหลังพวงมาลัยแล้วก็ด้านขวามือนี่มันจะเป็นเหมือนกับ ที่กั้นกั้นแบบรถอะแบบว่าแบบที่ตรงมันตรงเปิดประตูอธิบายไม่ถูกอะตรงเนี้ยคือแบบเรียกว่า windscreen pillars เนี่ยค่ะคือมันจะบังสายตาเรามากๆเลยเวลาที่เรากำลังจะเข้าสู่ junction หรือว่า bends ก็คือทางโค้งหรือว่าทางแยกเนี่ยมันจะบังสายตาเรามากเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบก็คือ when you are approaching bends and junctions นะคะก็คือเวลาที่เรากำลังจะเข้าสู่ทางโค้งหรือว่าทางแยกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเป็น extra careful เลยนะคะอ่ะ โอเคข้อต่อมา ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะถอยหลังแต่ว่าเรามองไม่ชัด เราจะต้องทำยังไง เออ เวลาที่เรามองไม่ชัด เวลาที่เราถอยหลังเราต้องทำยังไงนะคะคำตอบคือว่า ask someone to guide you ก็อาจจะคือหมายถึงว่าแบบต้องให้คนลงจากรถไปแล้วแบบบอกเราหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ทำแบบนั้นได้ อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องที่อยู่ในมาจากในหนังสือนะคะ โอเค อ่ะ ข้อต่อมา เหลืออีก ห้า ข้อสำหรับบทแรกก็คือเป็นเรื่องของ alertness นะคะ พูดถึง blind spot blind spot คืออะไร blind spot คือจุดบอด จุดบอดที่เรามองไม่เห็นนะคะ An area not covered by your mirrors. An area not covered by your mirrors ก็คือหมายถึงจุดที่เราไม่สามารถมองเห็นได้จากกระจกนะคะ มันอาจจะเป็นจุดบอดที่อาจจะเป็นมุมองศาที่เรามองไม่เห็นนะคะ อันนี้เรียกเรียกว่า blind spot อย่างเช่นเวลาที่เราขับกำลังจะออกจากที่จอดรถนะคะ เข้าสู่ถนนหลักเนี่ย เราก็มองกระจกข้างแล้ว แต่เราเอนรถไปอย่างนี้แล้วล่ะ แต่ว่าเรามองในกระจกข้างปรากฏว่าแบบ เราก็ดูแล้วนะมันไม่มี แต่ปรากฏมันมีรถที่อยู่เกือบจะขนานรถเราอะที่อยู่เลนแบบถัดไปอย่างเงี้ย เราจะมองไม่เห็นเป็น blind spot เพราะว่าเวลาเราทำมุมรถออกไปอย่างเงี้ยมันเป็นองศาที่เรากำลังเลี้ยว มุมของกระจกข้างเนี่ยมันก็จะเป็นแคบลง vision ของเราจะไม่เห็นกว้างออกไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่นี่เรียกว่า blind spot ทำให้เรามองไม่เห็นนะคะ ก็ต้องระวัง ข้อต่อไปเวลาใช้ hands free phone จะเป็นยังไง อ่าเนี้ยถามอีกละ ในข้อ alertness เนี่ยถามแบบประมาณ สี่ รอบแล้วเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์นะคะ ก็คือคำตอบก็คือบอกว่ามันจะทำให้เราเบี่ยงเบนความสนใจในระหว่างการขับรถทำให้เกิดอันตรายได้ ในคำตอบก็ใช้คำว่า it will divert your attention มันจะ divert your attention คือ divert คือเบี่ยงเบนความสนใจ attention ก็คือความสนใจของเรา คือ divert attention ของเราออกไปนะคะ อันนี้คือการใช้ hands free hands hands free mobile phone นะคะ คือใช้ใช้ hand free ที่ใส่หูฟังนะคะอ่ะต่อมา ถ้าเรากำลังจะเลี้ยวขวาเข้าถนนสองเลน เราจะต้องทำยังไง จะมีคำถามแบบนี้ คำตอบคือ เราต้องตีวง Check that the central reservation is wide enough for your vehicle นะคะ ก็คือ check that the central reservation นะคะ is wide enough for your vehicle ก็คือเช็คว่าตรงพื้นที่ที่เรากำลังจะเลี้ยวเนี่ยนะคะ มันกว้างพอในการที่เราจะตีวงเนี่ยนะคะสำหรับรถของเราหรือไม่นะคะ ก็คือคำตอบตรงนี้คือบอกว่า check that the central reservation is wide enough for your vehicle นั่นเองนะคะ มาข้อก่อนจะเกือบจะสุดท้ายละ ข้อก่อนสุดท้ายแต่ยังไม่สุดท้ายเนาะ ข้อนี้ถามว่า windscreen pillar ก็คือตัวเนี้ย ไอเสาที่อยู่ตรงตรงแบบแผงหน้าคอนโซลตรงเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดเราก็จะถึงสี่แยกละ เราจะต้องระวังอะไร เพราะว่าไอเสานี้มันบังนะคำตอบก็คือตอบเลย ถูกต้องแล้วครับก็คือ motorcyclist นะคะ ก็คือมอเตอร์ไซค์ต้องระวังมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะอ่าแล้วก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เย่อ่าข้อสุดท้ายก็ถามว่าเราจะใช้ navigator เนี่ยตอนไหนนะคะคำตอบตอบเลยก็คือ stop in a safe place before programming นะคะ ก็คือให้เราหยุดก่อนแล้วก็โปรแกรม คือพูดถึง navigator คือ TomTom หรือว่าแบบ Google Map หรือว่าแบบอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะเป็นตัวนำทางให้เราไปคือ navigator ต่างๆเนี่ยค่ะ เราจะใช้มันตอนไหนใช้ยังไงนะคะ ก็คือในในแบบตัวตัวข้อสอบเนี่ยก็จะมี choice หรือว่าคำตอบที่มาหลอกเรา เช่นว่าขับไปด้วยใช้ไปด้วยขับไปแล้วก็โปรแกรมไปไม่ใช่นะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ stop นะคะ stop in a safe place and program นะคะ ก็คือให้หยุดรถก่อนในที่ที่ปลอดภัยก่อนถึงจะมาตั้งกดโปรแกรมได้ว่าเรากำลังจะไป destination หรือว่าจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ โอเค อ่าแล้วก็จบลงแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของเราเป็นเรื่องของ alertness นะคะ ก็ถ้าเกิดฟังฟังเพลินๆหรือว่าฟังก่อนนอน หรือว่าฟังในระหว่าง นั่งรถไปที่ไหน หรือว่าระหว่างทำอะไรมีอะไรไม่มีอะไรทำเบื่อๆก็ฟังได้เพลินๆนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับ คนไทยที่กำลังจะสอบใบขับขี่สำหรับในที่สหราชอาณาจักรนี่เองนะคะ ยังไงก็เป็นคลิปแรกถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ยังไงติดตามกันใหม่แล้วก็ ฝากผลงานด้วยแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ